สวัสดีครับ จากร้านธวัชชัยนะครับ ขอบคุณโอกาสดีๆนะครับ ที่ลูกค้านำ Revo Rocco นะครับคันนี้มาติดเป็นพรมตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้เป็นโฉมใหม่ สองพันยี่สิบ นะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลย ว่าข้างในมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับ ambient สวยมากๆนะครับ มีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ ติดออกมาแล้วนะครับ ออกมาประมาณนี้นะครับ เป็นพรมตรงรุ่นนะครับ เวลาเราเลือกสีพรมนะ แนะนำว่าให้เลือกให้เหมือนสีกับตัวกำมะหยี่ข้างล่างนะครับ จะได้เข้ากับตัวรถมากๆนะครับ จะสังเกตได้ว่าเข้ารูปทุกจุดนะครับ แม้กระทั่งตรงเนี้ย ตรงเนี้ยเป็นจุดที่เท้าเราโดนบ่อย แล้วตรงนี้ก็เป็นจุดที่เราเหยียบไว้เนาะ เวลาเราขับรถนะครับ ตรงนี้จะช่วยเวลาเราพักเท้า ตรงนี้ก็จะทนทานกว่าจุดอื่นนะครับสำคัญมากๆครับ ตัวนี้มันเป็นใยสังเคราะห์แบบพิเศษก็คือเขาปั๊มมาด้วยกันนะครับทำให้มันฉีกขาดได้ยากนะครับ แล้วก็เข้ารูปมากๆนะครับ แม้กระทั่งไอตัวล็อกตัวเดิมเนี่ยยังใช้คู่กับตัวรถได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูคุณสมบัตินะครับ ก็คือในนี้สมมุติว่ามันมีทรายเต็มเลยนะครับ เราเขย่าทรายออกนะครับ มันก็จะออกมานะครับ มันก็จะไม่เก็บทรายอยู่ข้างในนะครับ จะสังเกตได้ว่าฝั่งที่อยู่ติดตัวผมนะครับ จะมีทรายอยู่เต็มไปหมดเลย แต่ฝั่งเนี้ยไม่มีทรายเลยนะครับ ดีมากๆครับแบบนี้นะ ผมแนะนำครับ ให้ติดแบบนี้เลย ดูแลทำความสะอาดง่ายครับ ยิ่งคนที่เป็นภูมิแพ้นะครับ ติดไปนี่ก็ฝุ่นจะไม่ฟุ้งนะครับ แล้วก็แอร์จะไม่ตันไว ตัวนี้แนะนำมากๆครับ เดี๋ยวเราลองมาดูแถวสองกันบ้างนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็เก็บเข้ารูปแบบนี้นะครับ ผมว่าตัวนี้มันงานมันเก็บดีกว่าบริษัทอื่นๆ ก็สังเกตได้ว่าขนาดดูข้างในอย่างเงี้ยครับเขาก็เก็บทุกจุดจริงๆนะครับ แล้วมันก็เป็นงานแยกชิ้นนะ มันไม่ได้เป็นชิ้นเดียวทำให้เวลาเราถอดล้างอ่ะง่ายมากๆครับ เป็นตีนตุ๊กแกแบบเนี้ย มันก็ทำให้เราสะดวกมากยิ่งขึ้นนะ เวลาเราจะเอาไปทำความสะอาดนะครับ หรือมันก็ติดแน่นกับกำมะหยี่เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองไปดูฝั่งนู้นกันบ้างนะครับ เนี่ยตัวนี้เป็น Revo Rocco นะครับ สวยมากๆครับ เปลี่ยนโฉมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับ ตัวเนี้ยยิ่งเราใช้งานไปนะครับ ความเข้ารูปก็มากขึ้นนะครับ เพราะเวลาเราผลิตมาใหม่ๆนะครับเอ่อตัวของเนื้องานนะครับ จะค่อนข้างที่จะแข็งอยู่ แล้วเวลาจะใช้งานโดนความร้อนนะครับ มันก็จะอ่อนตัวลงนะครับนะครับ แม้กระทั่งตรงกลางแบบนี้ หรือฝั่งนี้เองนะครับ ที่เป็นฝั่งเดียวกับเบาะเนี่ยเขาก็มีการเก็บงานให้อย่างเรียบร้อยนะครับ ผมแนะนำนะ ออกรถใหม่ก็ติดไปเลยนะครับ เพราะว่ามันสำคัญนะ เวลาเราภายในรถเราสะอาดอะอะไรก็ดีครับ แอร์ก็ไม่ตันไวนะครับ แล้วก็ตัวของเอ่อคนขับก็ไม่ไม่มีปัญหาเรื่องภูมิแพ้หรือเป็นฝุ่นอะไรเงี้ย ดีมากๆครับ เดี๋ยวเราลองมาดูนะครับ เป็นหน้ารีโวคันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดู ฝั่งนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็ดูข้างหลังอีกรอบหนึ่งครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างหลังก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจงานแบบนี้นะครับ ติดต่อร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับ หรือโทรเบอร์ ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ